สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับวันนี้นะฮะตอนนี้ XC พาเพื่อนๆมาที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับวันนี้เขามีงานจัดที่ชั้น 6 นะฮะเป็นงาน Toy Festival Expo นะครับจัดขึ้นนะส่งท้ายปีเลย มีของเล่นของสะสมให้เพื่อนๆมาเลือกซื้อกันในราคาถูกๆมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะมีของแถมของแจกกิจกรรมต่างๆ เพียบเลย แต่ตอนนี้ XC มาก็คือบรรยากาศก็น่าจะเป็นตอนจบงานแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะฮะว่าข้างบนมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นอเมซอนตอนนี้มันเป็น อินทนินแล้วนะฮะไม่ได้มานานมากเลยนะฮะเป็นหลายปีเลยเหมือนกันนะ2 ปีได้มั้งเพราะว่าตั้งแต่มาทำคลิปเดินปีกว่านะครับเป็นปีกว่าไม่ได้แวะมาเลยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะเดี๋ยวนี้โมเดลก็น้อยลงส่วนมากจะเป็นกล่องสุ่มซะมากกว่านะตอนนี้เราจะไปกันที่ชั้น 6 ไปดูกันที่งานนะครับ Toy Festival Expo ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ชั้น 6 นะฮะที่จัดงานนะครับขึ้นบันไดมาก็จะเจอบูธของโอเดงย่าก่อนเลยนะครับผมนี่ คนเยอะมากดูโอ้ เป็นอีกหนึ่งคลิปนะที่ไม่ได้ถ่ายนานอาย <laughs> อายกันนะเหมือนเป็นการซ้อมถ่ายคลิปใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะฮะไป เขินกล้องว่ะ <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อณชานะคะ เดี๋ยววันนี้ณชาจะมาแนะนำกับการ์ดรุ่นใหม่ล่าสุดจากโอเดงย่าเชื่อว่ายังไม่เคยมีใครได้เห็นค่ะ
อ่าฮะ แนะนำ
เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไม่วางขาย
เราอย่าไปวางขาย
ใช่
ใครเห็นนี่แปลกนะ
<laughs> เรานะก็จะวางขายกันเร็วๆนี้ที่ 7-Eleven นะคะ
ครับผม
เป็นการ์ดที่แบบ7 1 Shopee 1 เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันน่าสนใจแค่ไหน
อ๋อ อ่าฮะ
อันนี้นะคะ ก็คือยังไม่มีวางขายเลย
คือรุ่นนี้นะ
เราเอามาโชว์ในงานนี้เท่านั้น งาน Koi Festival Expo นะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นโชว์ใหม่ล่าสุดเลย โชว์ตัวงานนี้งานแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปโชว์ตัวกันต่อในเซเว่นนะ
โอเค
ถ้าใครอยากได้รุ่นไหนนะคะ มีลายใหม่ด้วยนะ หมายถึงลายการ์ดอะแบบว่ามันแตกต่างจากรุ่นเก่าเยอะใช่
อ๋อที่สั่งใน Shopee จะแตกต่างกันครับ
ใช่ค่ะแตกต่างกันแล้วเจอกันนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ผม
TNR Toy
อันนี้ร้านเกี่ยวกับ
โมเดลนะฮะ
อะไรพี่พวก
ขายมวยปั้ม
อ๋อมวยปั้มนี่ฮะ
พี่ดนชอบไหม ของฮูแกน
ชอบดูนะแต่ว่าไม่รู้จักชื่อตัวละครเท่าไหร่
ไม่รู้จักเลยเหรอ The Rock The Rock
รู้จัก <laughs> อ่าฮะ
The Rock นี่ The Rock ตอน
ราคา สะสมเลยไม่แรงไม่แรงครับผม
ราคาไม่แรงนะพี่นี่เริ่มต้น350 บาทก็มีนะฮะ
ครับผมนี่นะฮะ
350 แล้วพี่
นี่ 150นี่
150 บาทก็มี
ถูกมากถูกมากถูกมาก
ใช่
งานจัดกี่วัน
งานจัดวันเดียว
เอาวันนี้วันเดียว
วันเดียวแต่
สั่งที่ไหนอ่าฮะ
วันหลังถ้าผู้ใหญ่ใจดีเห็นอยากให้จัดอีกบอกผมได้เดี๋ยวมาให้
อ่าฮะ โอเคนะฮะตามนั้นเลยถ้าใครเห็นนะคลิปนี้ใครเห็นนะ
ตามนั้นฮะ ครับ
บอกเลยเจัดทุกอาทิตย์เลย
โอ้ ผมอ่ะอาจจะไหวนะแต่คนมาร่วมงานอาจจะไหวหรือเปล่าถ้าเขาไหวผมก็จัดไป
แต่คนอื่น ได้เลย แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะสั่งซื้อทางออนไลน์หรือว่าที่ไหนได้ไหมครับ
อ๋อ ก็เป็นชื่อ TNR Toy นะครับ โมเดล figure แล้วก็ของสะสมมวยปล้ำนะครับ แล้วก็ของเล่นอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ติดตามได้ในแฟนเพจแล้วก็Shopee
นะครับผมได้ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ
เอาละฮะนี่มวยปล้ำนะสำหรับ
ใช่ใช่พี่โดน
สายมวยปล้ำโอเคเดี๋ยวผมขอคุยกับเจ้าของงานก่อนดีกว่าวันนี้คุยกับเจ้าของงานก่อนว่าวันนี้งานนี้เกิดขึ้นมาได้ไง
ครับ ครับครับ เอางี้ผมอะได้คอนเซ็ปต์มาจากที่ผมไปเจอพี่โดนครั้งแรกแหละที่โอเดนย่าจัด
อ่าฮะ งาน
fan meeting ที่เราเคยเจอกันเนาะ
ครับผม
โอ้ผมไปครั้งแรกอะโคตรสนุกเลยพี่โดนเนี่ย
อ่าฮะ
จะเป็นตอนข้างหลังเนี่ยประมาณอย่างนี้เลยมีกิจกรรมอะไรให้เล่นมีบูธขายของนะ
ประมาณอย่างนี้เลยเหมือนกัน อ่า อ่าฮะ
ก็เลยแบบอยากมีอีเวนต์เป็นของตัวเองบ้างก็เลยได้ชื่อว่า Toys Festival Expo มันเป็นแบบดู festival ดีอะ
ส่งท้ายปีด้วยประมาณนั้นเลย
ท้ายปีใช่อันนี้ก็เดือนธันวาแล้วมาซื้อ
ต้อนรับปีใหม่เลย อ่าฮะ
ของเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะโอ้โหนี่เตรียมงานมากี่เดือน
ไม่ต่ำกว่า8 เดือน
โอ้ย
ใช่ใช่มันต้อง
จากใจจริงๆ
ใช่ใช่
คือต้องตามหาแบบว่าแต่ละคนจะใครมาเปิดบูธบ้างตามหาสปอนเซอร์ด้วยบางเจ้านะ
ใช่พี่ดน
เหนื่อยเหนื่อยกันนะแต่ว่า
เหนื่อย
คุ้มหายเหนื่อยมากนี่หายเหนื่อยไหม เจอเห็น
หายเหนื่อยเลย
เห็นไหม
มันเป็นตามที่เราวางแผนไว้ทั้งหมดเลยพี่ดน
อ่าฮะ นี่ครั้งที่หนึ่งเลยปะ
ครั้งที่หนึ่งของผมนะ
ครั้งที่2 3 4 5ต้องตามมาแน่นอน
โอ้ถ้าเกิดผู้ใหญ่ใจดี เห็นงานนี้แล้วรู้สึกชอบ
แล้วโอเค ติดต่อได้เลย
ติดต่อมา เบอร์ 0819371789 ฮะ
ที่ ชื่อ
ชื่อตี้นะครับผมจากหรือ
ตี้
YouTube ช่องสแลมรีวิวนะฮะหรือไปติดต่อพี่ดนก็ได้
ครับผมไป ได้ติดต่อมาเดี๋ยวผมติดต่อตี้ให้ดี
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs> โอเค
พี่ดนก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ DonnyXseed ด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมาก ครับผมแล้วก็สแลมรีวิวเหมือนกันครับผมไปด้วยกันไปด้วยกันนะครับผม
โอ้ขอบคุณครับ ผมอ่ะดีใจที่พี่ดนอ่ะมางานผมเราได้แบบมาถ่ายคอนเทนต์กันให้ดูอะไรพี่ดนเชื่อไหมด้านหลังผมอ่ะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ อ่าฮะ
ซุปเปอร์เซนไตเนี่ย
อ่าฮะ
ที่ผมสะสมอ่ะร้านเนี่ยโอ้โหกวาดรายได้แบบวันนี้นะมหาศาล
มากันนะ ได้เยอะเลยใช่ไหมว่าสายสะสมมากันเพียบเลยโอ้โห
เขาบอกเขาแจ้งราคาผมนะ
อันนี้นะ
ร้านนี้ร้านน้องบีทกับร้านน้องก้าวนะฮะ
อ่าฮะนี่ฮะโอ้โห
เป็นสายเซนไตล้วนๆเป็นหุ่นเหล็ก
เซไซ อ่าฮะนี
ใช่นี่เจ้าของร้านอยู่นู้นเลยฮะน้องบีท
่ คืองานเก่าหรือว่าเป็นงานเก่าปะพวกนี้
น้องบีทแล้วก็น้องก้าวนะครับ เป็นงานเก่าหมดพี่เนี่ยโทโบเรนเจอร์
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
1989
สายสะสมนี่คือพลาดไม่ได้นะ
ไม่ควรพลาด ชุดเนี้ยเจ็ตแมนดังมากๆนะ
เจสแมนเคยดู
เจ็ตแมน
อันนี้เคยดู
นี่ เป็นแบบอุปกรณ์
อ่าฮะ
4,600 บาท
สี่พันหกร้อยเขาดีครับผม
นี่เจ้าของร้านนะครับน้องก้าวนะ
เจ้าของร้านนะครับผม อันนี้ถ้าสมมติอยาก
ก้าว
จะซื้อสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างนอกจากที่นี่
ขอฝากเพจได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ฝากเพจอันนี้จะขายออนไลน์อย่างเดียวพี่
ออนไลน์อย่างเดียวนะฮะที่นี่เลยนะครับตามนี้เลยนี่รัฐพงศ์นะครับผมทอยเซนไต
ครับผม
นี่นะครับผม
ผมก็ติดตามพี่อยู่นะ
การันตีเลย
อุ้ยขอบคุณครับผม <laughs> ขอบคุณมากฮะขอบคุณครับแต่วันนี้ไม่ได้ทำเลย
ผมการันตีเลยซื้อของน้องก้าวไม่ผิดหวังครับของสวยจริง ซื้อจบเลยทีเดียว
แต่สวยจริงดูแบบของเก่าๆนี่น่าสะสมมาก
ใช่
คือเราไม่ได้สายสะสมเซนไตนะแต่เราเห็นน่ะ
โอ้แต่ร้านเนี้ยต้องบอกก่อน ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ collab กัน รวมระหว่างสองร้าน จะเป็นน้องก้าวกับน้องบีทน้องบีทเนี่ยจะขายของที่คลองถม
อ๋อเลยครับผม อ๋อของผมนะฮะคือขายเกี่ยวกับเซนไตเหมือนกันใช่ไหมฮะอ๋อนี่สายเซนไต
ใช่ครับผมก็อยู่ทุกวันเสาร์เลย
วันเสาร์ของผม
ไปหาได้ตั้งแต่5 โมงยัน5 ทุ่ม
โอ้โหยาวเลยนะครับผมนี่นะครับผมนี่คือร้านน้องบีทนะครับผม มองเห็นไหมเอ่ย โอเค นะครับผมโอเคครับผม ก็สามารถสั่งซื้อได้ออนไลน์
ได้ตลอดเลยครับ
ปกติเลยครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับผมได้ครับ
เดี๋ยว แพ็ค EMS ส่งให้ครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะของทางโอเดงย่านะครับเป็นการดีดตุ๊กตุ่นย้อนยุคนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวตรงนี้เพื่อ
หรือจะเอาตามนี้ไปเลยไหมพี่โรจน์
นี่เราจะพาไปดูกัน ตรงนี้เลย
ตามนี้ไปเลยดีกว่าพี่
ผมว่าเอาอะไรออก
คนละตัวคนละตัวครับ กางแขนเต็มที่โอ้ยนี่กางแขนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใครชนะดีก่อนครับ
นี่โอ้โห
เอา
เหมือนแบบ อ่ะ
ใจเย็นเย็นเย็นปึ๊บ
เอา
มีโอกาส3 ครั้งครับ
สามครั้งครับ
วงล็อกของเขาปึ๊บเดี๋ยวหลุดนะฮะโอเคนี่
เอาหลุดเลย อ๋อโอเค ไม่
หลุดไหมครับ
ถือว่าหลุดครับ
หลุดนะหลุดนะถ้าโดนครั้งที่3เมื่อไหร่แพ้เลย
แพ้เลย
นะฮะเพราะนั้นโดนครั้งที่2ยังมีสิทธิ์หนีล็อกอยู่นะฮะแต่ถ้าครั้งที่3แพ้เลย
ใช่ ใช่เชิญไปที่ประตูครับ
ต่อเลยครับต่อเลยครับมาพี่ชูต่อเลยฮะ
จะสอดปากกาลอดเชือกอะไรได้หมดเอาตามถนัดเลยครับ
ได้หมดได้หมด
โอ้โห
โอ้นี่ฮะระดับมืออาชีพนะ
ล็อกขนาดนี้จะดิ้นยังไงเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะครับมืออาชีพนะฮะอันนี้จะหนียังไงครับ
ดิ้นยังไงเนี่ยครับ
เดินเข้ามาได้ครับเดินเข้ามาเลยครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเอาที่ถนัด
เอาตามถนัดนะครับเดินเข้ามาได้ครับ เฮ้ยเอาละฮะหนึ่ง่นะฮะหนึ่งฮะเชิญครับเชิญครับเชิญครับดูเหลี่ยมดีๆครับ
หนึ ง ดูเหลี่ยมดีๆดูเหลี่ยมดีๆดูเหลี่ยมดีๆ
ดูเหลี่ยมดีครับโอ้โหเนี่ย
ได้หมดได้หมดได้หมด
ได้ครับได้ครับดึงเชือกเข้ามาเลยครับ
สองโอ้ยขายังเกี่ยวอยู่
สองแล้วฮะ ยังนิดเดียวเอาละฮะ
ขายังเกี่ยวอยู่
ต้องคิดแล้วฮะ
ทำยังไง
ถึงตรงนี้ครับทำยังไงดีฮะ
ทำยังไงดีทำยังไงดี
ปึ๊บ โอ้
เอ้า
โหไม่รอดครับ
ไม่รอดนะครับ
วันนั้นก็พี่ซูเป็นฝ่ายชนะเข้ารอบนะขอทั้งคู่จับมือกันด้วยครับ
เป็นพี่ซูเข้ารอบไปขอเสียงปรบมือพี่ซูนะครับ
จับมือกันหน่อยครับโอเคครับนะมือล้างยังไม่รู้นะฮะทำงานนะฮะโอเค
เรียบร้อยนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะก็พามาเดินดูงานนะครับผม Toy Festival Expo นะครับปี 2024 นะครับเป็นการจัดส่งท้ายปีใหม่เลยนะครับก็สิ้นเดือนธันวานี้วันที่ 7 ธันวาก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะครับผมถ้ามีที่ไหนจัดอีกเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะฮะว่าบรรยากาศแต่ละที่เป็นยังไงนะฮะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป